Baby Bedtime story นิทานเรื่อง เจ้าหญิงผู้แพ้ความรัก กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรที่งดงามแห่งหนึ่ง มีเจ้าหญิงผู้หนึ่งนามว่าพิมรพัฒน์ เธอเป็นเจ้าหญิงที่มีความงดงามและมีปัญญาเป็นเลิศ มีเพียงข้อแม้เดียวที่ทำให้เธอแตกต่างจากผู้อื่น คือเธอแพ้ความรัก ทุกครั้งที่เธอเริ่มรักใคร เธอจะรู้สึกเจ็บปวด และต้องห่างไกลจากคนที่เธอรัก ในวันหนึ่ง อาณาจักรของพิมรพัฒน์จัดงานเทศกาลประจำปี ซึ่งเป็นโอกาสที่หลายๆอาณาจักรเพื่อนบ้านจะมาร่วมงานเฉลิมฉลอง ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีและรอยยิ้ม พิมรพัฒน์ได้พบกับเจ้าชายผู้หนึ่งมีนามว่านภัส นภัสเป็นคนที่มีจิตใจดีและห่วงใยผู้อื่น ทำให้พิมรพัฒน์รู้สึกหวั่นไหวและเริ่มตกหลุมรักเขา แม้ว่าเธอจะรู้ตัวเองดีว่าเธอแพ้ความรัก แต่เธอก็ไม่สามารถห้ามใจไว้ได้ ในคืนหนึ่งของงานเทศกาล นภัสได้ชวนพิมรพัฒน์ไปเดินเล่นในสวนดอกไม้ พวกเขาได้พูดคุยกันถึงความฝันและความหวัง นภัสเล่าเรื่องการเดินทางของเขาและการทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชน พิมรพัฒน์ฟังแล้วรู้สึกสนใจและชื่นชมในความมุ่งมั่นของนภัส ต่อมาเมื่อพิมรพัฒน์เริ่มรู้สึกรักนภัสเพิ่มมากขึ้น เธอเริ่มรู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจ ความเจ็บปวดนี้ทำให้เธอต้องห่างไกลจากนภัส ทุกครั้งที่เธอมีความรัก เธอจะรู้สึกเจ็บปวดและทรมาน ทำให้เธอต้องผิดหวังอยู่ร่ำไป อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พิมรพัฒน์นั่งเศร้าอยู่ในสวนหลังปราสาท เธอพบกับป้าพิมพกา เธอเป็นผู้ใหญ่ใจดี และมีประสบการณ์ชีวิตมากมาย ป้าพิมพกาเห็นว่าพิมรพัฒน์เศร้าใจ จึงเดินเข้ามาพูดคุยและปลอบโยนเธอ ป้าพิมพกาปลอบโยนเธอ และพูดกับเธอว่า เจ้าหญิงพิมรพัฒน์ อย่าหาว่าป้าสอนเลยนะคะ ความรักคือสิ่งที่งดงาม ถึงแม้ว่าบางครั้ง ความรักจะทำให้เราเจ็บปวด สิ่งสำคัญคือการยอมรับ และทำจิตใจให้เข้มแข็ง เจ้าหญิงไม่จำเป็นต้องลืมความรัก แค่อย่าปล่อยให้ความเจ็บปวดนั้นทำให้เจ้าหญิงต้องหยุดเดินต่อไป พิมรพัฒน์ได้รับฟังคำแนะนำของป้าพิมพกา และตัดสินใจว่าเธอจะต่อสู้กับความเสียใจ เธอเริ่มจากการทำกิจกรรมที่เธอรัก เช่น การวาดรูป การเขียนหนังสือ และการช่วยเหลือชาวบ้าน สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกมีความสุขและมีคุณค่า ในวันหนึ่ง ขณะที่พิมรพัฒน์กำลังช่วยเหลือชาวบ้านในงานก่อสร้างโรงเรียนใหม่ เธอได้พบกับณภัทรเข้าอีกครั้ง ณภัทรเห็นพิมรพัฒน์ทำงานอย่างตั้งใจและมีความสุข เขารู้สึกประทับใจและเคารพในความเข้มแข็งของเธอ ณภัทรเดินเข้ามาหาพิมรพัฒน์และพูดกับเธอว่า เจ้าหญิงพิมรพัฒน์ ข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกกับข้าอย่างไร ข้าก็อยากจะบอกกับเจ้าว่า ข้าก็รู้สึกเช่นเดียวกับเจ้า ข้ารักเจ้าและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับเจ้าตลอดไป ไม่ว่าเจ้าจะเจ็บปวดหรือสุขสบาย ข้าจะไม่มีวันทิ้งเจ้า พิมรพัฒน์รู้สึกประทับใจและตัดสินใจแล้วว่าจะให้โอกาสความรักอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะแพ้ความรัก แต่เธอก็ได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แค่ความสุข แต่ยังรวมถึงการต่อสู้และการยอมรับความเจ็บปวด ณภัทรเชิญพิมรพัฒน์ไปเที่ยวในอาณาจักรของเขา พิมรพัฒน์ตอบรับคำเชิญและเตรียมตัวออกเดินทาง ในการเดินทางครั้งนี้ พิมรพัฒน์ได้พบกับสิ่งใหม่ๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน อาณาจักรของณภัทรเต็มไปด้วยธรรมชาติที่งดงามและประชาชนที่เป็นมิตรและอบอุ่น ณภัทรได้พาพิมรพัฒน์เยี่ยมชมพระราชวังที่มีสถาปัตยกรรมที่งดงาม เขาพาเธอเดินเล่นในสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักร ที่นั่นมีดอกไม้หลากหลายสีสันที่บานสะพรั่ง พิมรพัฒน์รู้สึกประทับใจและมีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับณภัทร พวกเขาได้ไปเยี่ยมชมหมู่บ้านที่อยู่รอบๆพระราชวัง พิมรพัฒน์ได้เห็นการใช้ชีวิตของชาวบ้าน นอกจากนี้ ณภัทรยังพาเธอไปเยี่ยมชมโรงเรียนและโรงพยาบาลที่เขาได้สร้างขึ้นเพื่อพัฒนาชีวิตของประชาชน พิมรพัฒน์ได้เห็นถึงความตั้งใจและความทุ่มเทที่แท้จริงของณภัทรที่ทำเพื่อประชาชนของเขา หลังจากนั้นมา ณภัทรก็ได้มาสู่ขอพิมรพัฒน์แต่งงาน ทั้งสองอยู่เคียงคู่กันตลอดมา พวกเขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดหลายครั้ง แต่ด้วยความรักและความเข้าใจ ทำให้พวกเขาสามารถผ่านมันไปได้ ณภัทรคอยดูแลและให้กำลังใจพิมรพัฒน์ในทุกช่วงเวลาที่เธอเจ็บปวด พิมรพัฒน์ได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความเจ็บปวด เธอรู้ว่าการรักใครสักคนไม่ใช่เรื่องง่าย และการต่อสู้และการยอมรับในสิ่งที่เป็น จะช่วยทำให้ความรักมีความหมายและยั่งยืน จากนั้นมา พิมรพัฒน์และณภัทรก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แม้จะมีความเจ็บปวดบ้าง แต่พวกเขาก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยความรักและความเข้าใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ